สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุขุสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกาอดิศรอเบิร์น Official นะคะมาแล้วมาแล้ว วันนี้ ชุด สะออน
คือสิสู้พ่อค่ะแค่
สะออนชุดกูนึกว่าชุดแม่ม่าน ท้อง2 ปีแล้วมั้งท้องน่ะ
ไม่คอสักที
บ่ขอจักเทื่อ
กำหนดคอยเลยแต่ว่ามันบ่ออกแม่
อ๋อ
ตั้งแต่วิกผมบ๊อบนี่นึกว่าแพนเค้กแล้วนี่
ที่เสมอกันมีทุกๆข้อค่ะ
เอ้า เป็นอย่างจ้าพี่
ตำบันได
<laughs> มันนี่สาดก็เต็มแล้วนะคะมันนี่ สาดเต็มหน้าเวทีแล้วนะจ๊ะ เห็นลูกไส้ไวๆอยู่อย่างหนึ่ง จอดรถแล้วยังหาก่อนจะสิอยู่ใส่ วันนี้มีร้านเครื่องสำอางอยู่หลังเวทีด้วยนะ จะเดินไปดู นี่เจอแล้ว เจอนายมนูนแล้ว Say hi
ใช่ค่ะ
เลือกยังเลือกตาปลอม
เลือกตาปลอม
เลือกจาก อันเนี้ยสีดำ อันเนี้ยสีเทาอันเนี้ยสีดำเห็นไหมแถวเนี้ยมีดำ
อุ้ยจะซื้อรองพื้นอยู่นะเนี่ยเอาไปผสมกับอันนั้นนะ
ดำหมดเลยสี
ใส่รองพื้น
สายตาก็มีนะคะสายตาก็ขึ้นมา ตอนนั้นมีไม่เยอะ
พูดเท่าไหร่ค่ะ
ถ้าฝั่งนี้100ฝั่งนี้80จ้ะ
ไม่เดินมาแล้วอย่างนี้ไง อันไหน อันไหน
อันนี้80อันนั้น100
ใส่สีอหย่าง
มันมาต่างกันจังไหนค่ะ
ใส่สีดำซื้อไปแล้วมีอยู่
ค่าน้ำมาค่ะค่าน้ำมันจะหลายกว่า แม่นจ้ะ
ซื้อกล่องอยู่
เอากล่องไว้เปลี่ยน
อ่า
อุ้ยน่ารักแท้สู
1.5ค่ะ
อีปูนี่แหม
1.5
ข้างหลังมันจะสวย
เพราะว่าน่ะเป็นกอง แม่ค้าก็ตั้งร้านมาได้แล้วอยู่
ไลฟ์ฟอร์ดก็มีนะ
โอ้ยใส่ไม่เป็น
หันมาหาเหมือนว่าแม่
เบิ่งเล็บเราแหน่ เหี้ยนว่าซั้น
เหลือนิ้วเดียวนี่
ได้อะไรได้ขนตาเหรอ
ขนตามี
อ๋อแบบหน้าเงาอะเหรอ เออมานะเนาะ
เอาไหม
<laughs> ไม่มันเหมือนกันสาด
คนซ้ายคนตาย
ใส่เบอร์อะไรอ่ะ
ใส่คนตายย้าหัวหล่ะสะพึ่ง
สำเนียงพอดีแม่นบ่
พอดี
โอ้ยเป็นยังขนาด
อุ้ยแบบนี้คือสวยแต่สูแต่งหน้าเป็นช่อแบบสวยด้วยนี่
อะไรน่ะทำไมหอบแท้
ผู้ชายใส่งามอยู่ที่นี่
เอาทำไมไม่โฟกัสอ่ะ
งามอยู่เป็นช่อดีดี เดี๋ยวนี้เขาเจ้าใส่เริ่มใส่เป็นช่อแล้วเดะ
เป็นหยัง
มันสวย แบบนี้มันเป็นแบบ ธรรมชาติอะอุ้ยดำ
เล่นให้แม่นั่นล่ะ
ฮะ
มีใส่บ่แม่ แม่อยากใส่คอนแทคเลนส์
ยังเกาะ โอ้ตาบ่เห็นหุงบ่
เจลไหมแม่
<laughs> หรือว่าจะเอาเล็บเจล เกเท่าเล็บเจลเอาไหม <laughs>
เล็บเจลเต้นซ้ายยังสิบอ
อุ๊ย
สายแพ้เล็บเจลเฉย
มันยากนำรูดซิปนี่ล่ะ อีหลีเนาะ
ให้ผู้อื่นโหดให้อย่างนั้น
โอ้ยมันบ่ได้มันฟ้าวต่างคนต่างฟ้าวอีหลี
หายจริงๆเหรอกระจก
เหลือแค่5 อันนะ ก้าไม่ได้พาเติมของเลย
วันนี้เราไปอันนั้นมาไปอันนั้นมาโรบินสันมา
ไม่ร่วงใส่
อ๋อ20 โลเองจากนี้ไปในเมือง
เหรอ
เธอก็กรุณาเช็ค Google Map ด้วย
หาลาดหาสักอย่าง20ก็ยังไกลห่างกว่า20
โอ้ย
โลคุณก็เลยอู้
ถ้าปักหมุดจากนี้ไปก็แค่16 โลเข้าในเมืองเออ
จริงเหรอ ดีไปให้เขาขับรถ
จักบาทเดียว
ไม่ใช่เหรอจะได้อุปกรณ์ทำอะไร
โอ
มันหมด้แล้ว
ย
นี่ผมอยู่บ้านหลัง
ได้หยังแหน่
เป็นคนตาได้กล้องคอนแทคเลนส์
ขนตา กล่องคอนแทคเลนส์กระจก
นั่นไงแป้งขาวก็มี
แม่ขาวมีอะไร ขาว
ถ่ายรูปก่อน มานะบิวตี้ช็อป
ขอเพียงซอยคิดมาขอฝากไว้
ต้มตุ๋นบิวตี้ <laughs>
สวัสดีค่ะ ไปคลิปนะ คือขาวแต่อยู่นี่
โอ้ย แสงมันกำลังได้นะ มันก็เลยขาว
ขาวค่ะ
เออ
ต้องขับรถไปใช้แล้ว
ถ้าอยากได้อายไลเนอร์จังอ่ะ
นี่ก็
มีรุ่นเดียวเหรอ
มีบาวติดแล้วอันนึงน้องฉัด
270 บาทบ่เอื้อย
น้องฉัดนะเท่าไหร่
200เท่าไหร่
อ๋อ อันนี้ไลท์ฟอร์ดอันนี้เท่าไหร่
278 บาท อันนี้ไรปอด 149
คือว่า 70 บาทบ่
เออเดี๋ยวเอาอันนี้
มีสแกนบ่
ไหนเอามาดูหน่อย ก็หนูจะซื้อรองพื้นด้วย
เออเอาเงินก่อน เอาเงินสดก่อน
เออ ไปสิถ่ายอยู่นี่ล่ะ บ่ค่อยได้ถามบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปกับน้องเลยค่ะ เพราะว่าถามว่าเจอกันไหมเราก็เจอกันนะ แต่ว่าเราไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเพราะว่ามันเหนื่อยมันพักผ่อน พักผ่อนก็เลยแบบไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเดือนนี้ไม่ค่อยได้ถ่าย
เหลือ
ค่ะค่ะ อันไหนดีกว่ากันน่ะ อ๋ออันนี้สีน้ำตาลใช่ไหม
น้ำตาลกับดำเหลืออย่างละอัน
อุ๊ยอยากได้จังเลย149เหมือนกันเหรอ แต่ว่าเขาว่าไรฟอร์ดปะเขียนดีเดะ
แม่นไรฟอร์ดมันมีมาก่อน อันนี้มันเพิ่งออกใหม่มันเป็นแบรนด์ใหม่
มันเป็นแบรนด์ใหม่นะของน้องสาวแต่ว่าก็ใช้ดีเหมือนกัน
แม่น
ตลาดนัดมาอีกแล้ว
ครับเจอกันอีกแล้ว
ตลาดนัดมาอีกแล้ว
ตามไปทุกที่
สีน้ำตาลก็อยากได้เอาไว้แต่งหน้าแต่ว่าไม่ค่อยได้แต่งหรอก
ตลาดนัดมาอีกแล้ว โอ้ข่อยเอาไปยัง
<chuckles>
แต่งตัวเก็บผลบ่
ของขายหลายครับพี่น้องพู้นเลาจัดของก็บ่ได้แล้วบักหลายเลย เดี๋ยวสิท่าเลาจัดแล้วจั่งออกมาเบิ่งอีกรอบ เพราะว่าอยากซื้อของหลายอย่าง ฮะ
ชิมกันนะ ไม่อร่อยจริง
ครีมอะไรเหรอ
เราซื้อกันหมดแล้ว แล้วมัน
มันหอมเหรอ
ไม่หอมแต่มันแบบบอกให้สีผิวมัน ไม่อร่อย ถ้าบอกกันอยู่ เป็นคนดำเลยทำแต่ ของมันจ้างคุณก็ยิ่งมาแบบ
น้องก็ไปเอาเงินมาจ่ายเพิ่นอยู่ค่ะ ขายดีไหมกับคอนแทคเลนส์นี่ล่ะเดี๋ยวจะรอดูรองพื้นรองอะไร อิหยังอะกระเป๋าเครื่องสำอางใหม่ติ
กระเป๋าอัน เครื่องใด
ชุดใหม่บ่นี่
ชุดใหม่
ดูนะ
งามบ่ชุดนี้
ชุดใด
ชุดสีแดง
เมื่อคืนไม่เห็นใส่แน่เลยถ้างั้นอ่ะ
แดงอันใด
มันคือนั่น
แล้วพอเห็น
ร่วมสากสอง
เออมันใส่อยู่
บ่
วาเลนไทน์ยังไปอีก หัวจังรถกันชุดนี้
ถ่ายจัก10นาทีก่อนจั่งปิดคลิปแล้วจะไปถ่ายหน้างานอีก
โอ้ปวดท้องว่าจะสิไปอันห้องน้ำวัด
นี่ห้องน้ำอยู่นี่โอ้สองห้องนี่ไหลแต่ว่าเข้าไปในวัดเถอะ อันนี้คนน่าจะรอเข้า แต่ตอนแลงก็สิมาเข้านี่ล่ะแล้วก็จอดรถไว้พู้น
เดี๋ยวว่าจะจอดน้ำอยู่
เอาไปจอด จอดนี่เผื่อมันออกยาก จอดพู้นก็ออกง่ายไงมันกว้าง ถ้าเราบ่ได้มารถดอกหวา ถ้าบ่ได้มารถดู๋ มาถ่ายคลิปแล้วนะคะ หลังจากไม่ได้ โอ๊ย เดือนเนาะ เดือนบ่เราบ่ได้ถ่ายคลิป
เดือนหนึ่งอยู่แต่ว่าถ่ายคลิป
เมื่อย มันเมื่อยแหม บ่ได้ผิดกันบ่ได้หยังเดะค่ะ <laughs> มันเมื่อย
เป็นอะไรกันบ่แม่ถามบ่
เออ ว่ามีแต่บ่มีแต่คนถามว่าทำไมไม่ถ่ายคลิปน้องมานะทำไม เข้าใจบ่ว่าเลิกปุ๊บก็ขึ้นรถนอน มาฮอดงานก็นอน นอนจนว่าค่ำตื่นมาก็เฮ็ดงานแล้วแหม
ช่องผมก็บ่ได้ถ่ายคลิปเด้ผมไลฟ์แต่สด
อืม เห็นอยู่ เข้าไปกวนอยู่เมื่อก่อน
ไลฟ์สดซุมื้อ
อืม เราจะปิดคลิปแล้วค่ะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะมาทยอยถ่ายน้องๆถ่ายน้อง มื้อใดอั่นพ้อกันลางเทื่อก็ไปถ่ายคลิปเนาะย่างผ่านกันถามกันก็คือจบ ต่างคนต่างเฮ็ดงานจั่งซี้แหมครับพี่น้อง
บ่พ้อกันซื่อก็ถามกันซื่อแต่มันบ่มีกล้องซื่อ
เออ บ่ได้แค่ว่าเราบ่ได้มีกล้อง แต่ว่าถามว่าพ้อกันบ่ทุกวันค่ะ
แม่น
แต่ว่าไม่ได้ถ่ายเพราะว่าเหนื่อย เหนื่อยจริงๆ แต่หลังจากนี้ก็จะเริ่มมาถ่ายแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าช่วงนี้จะหาตังค่ะไปรีโนเวตห้อง เพราะว่าเวลากลับบ้านไม่มีห้องอยู่ ห้องก็คือหลานยึดไปไง เวลาเราเมือบ้านเราก็นอนอยู่หน้าทีวีจั่งซี้ก็เลยว่า เออเดี๋ยวจะมาถามรายละเอียดอั่นพวกราคาวัสดุอยู่ ถาม
ช่วงนี้ก็สิแพงแหน่จักหน่อยช่วงนี้
อืม พวกสิเฮ็ดเพดานเป็นคือของเธอแหมข้างเทิงน่ะ บ่อยากได้แบบบ่อยากได้แบบเรียบแหม อยากได้มันเป็นแบบมีมิติแหน่
มีมิติแล้วมันจั่งงามผมว่า
แล้วก็ใส่ไฟอ้อมอ้อมข้างจั่งซี้แหม เออ ก็เลยอยากสิเดี๋ยวจะมาถามวัสดุอยู่ว่า แต่ว่าตั้งงบห้องนั้น3คูณ3มั้ง ตั้งงบไป20,000บ่รู้ว่าจะ
6 โมง
พอบ่ อืม เอาพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ
ไปที่6 โมง